เคนภูภูมิ ทรุดจริงเผยสภาพร้านหลังน้ำลดที่หาดใหญ่รอบนี้ไม่เหลืออะไรเลย แทบทรุดกันไปเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มเคนภูภูมิที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยเคนภูภูมิได้เปิดร้านคาเฟ่เคนภูปัง ซึ่งในเวลาเดียวกันก็ถูกน้ำซัดเข้ามาภายในร้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้ของทุกอย่างต้องจมอยู่หลายวัน ล่าสุดเคนภูภูมิได้เผยให้เห็นสภาพในร้านขณะที่ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงแล้ว พร้อมเขียนแคปชั่นที่ทำเอาเจ้าตัวเองก็ต้องใส่อีโมจิรูปหลั่งน้ำตาเช่นกัน สภาพหลังน้ำลดที่เคนภูปังสาขาหาดใหญ่ หมดทั้งร้านครับรอบนี้ไม่เหลืออะไรเลยเคนภูปังเคนฟูแพง ทีมข่าวบันเทิงสนุก ดอทคอม ขอส่งกำลังใจให้เคนภูภูมิและพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติครั้งนี้ด้วยนะคะ